สวัสดีครับ พาไปดูป๋าทำกับข้าวนะฮะ เมนูไก่นะฮะไก่ใต้น้ำ
ก็นั่นแหละก็คิดดิ
ไก่หรือนกเลย เชฟลุกเตรียมเครื่องปรุงเอง
ปรุงเองปรุงเอง
ตลาดหรือเปล่า
ซื้อเครื่องมาจากตลาดมาทำเอง
อ้าวเอาทิ้งซะละ
เครื่องเยอะไง
ก่อไฟหรือเผาบ้านเนาะ <laughs> ไก่ใต้น้ำเราสุกแล้วนะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เอ้ยยังแซ่บ ควันหุยหุย นี่นะฮะตำแตงครับนี่มือไม่ได้ล้างด้วย
เพิ่งออกมาจากห้องน้ำเมื่อกี้ทำไมจะไม่ได้ล้าง
โอ้ตาไอ้ หวานเจี๊ยบ
นี่
อันนี้เตรียมย่างไก่นะฮะย่างไก่ที่เหลือครับ นี่เสร็จแล้ว
ไก่บดปิด ไก่
ย่างไก่บนปี๊บ
เสียงนรงค์หรือเปล่าเนี่ย
นี่ ระหว่างที่รอไก่สุกนะครับก็หมดไปแล้วนะครับ <laughs> หลายอย่าง แล้วก็อิ่มแล้วอิ่มยังครับ
อิ่มแล้วฮะ
ลูกไม่ต้องเอามาหรอกลูกอิ่มแล้ว เมนูสุดท้ายครับ เมนูสุดท้าย นี่เซียนลูกตำอะไรนะ ตำแตงครับ
ไม่เป็นไรมือเงินออกแล้ว
นี่แตงกวาครับ
มันได้
ไก่ย่างไข่ต้มด้วย แล้วอะไรเนี่ยตั๊กแตนทอด
เหลือแต่ขา
เซล ครับพ่อครัวครับนี่